สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวสารคามเมื่อเก่านะครับ กับในช่องคลื่น Story หลอนนะครับผม ก็มาฟังเรื่องอาถรรพ์ สามศพนะครับ ของ ตำนานดอนสองนางนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับ ก็ย้อนไปประมาณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็มีโครงการนะครับ โครงการ เฮ็ดถนนนะครับเฮ็ดถนนจากเส้น บรบือครับไปวาปีนะครับ ซึ่งเหตุมันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือแบบว่า ถนนเส้นนี้นะครับ ที่ตัดผ่าน ดอนสองนางนะครับ ดอนสองนางนี่มีอาถรรพ์ลี้ลับอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้ เอฟ ซี นะครับเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก่อนอื่นบ่าวสารคามขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ในประเทศ เอฟ ซี นอกประเทศ ที่ เข้ามาติดตามนะครับ ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะครับ บ่าวสารคามขอขอบคุณนะครับ ฟังแล้วชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้เห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวสารคามนะครับ ก็ มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับ ทาง ผู้รับเหมานะครับ ได้ทำการปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่เคลียร์พื้นที่นะครับ ผ่านดอนสองนางนะครับ ผู้รับเหมานี่ก็เป็นพวก นายฝรั่งนะครับนายฝรั่งพวก พวกคนไทยนะครับกับลูกน้องเนาะ ก็ได้ทำการเอารถเกรดนะครับรถเกรดรถแมคโคร รถดัมนะครับมาปรับพื้นที่ จากเส้นบรบือไปวาปีนะครับซึ่งที่ผ่านดอนสองนางนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นก็ อยากเกริ่นจักหน่อยเนาะเพราะว่าเรื่องที่แล้วก็คือ เสียงเด็กน้อยครับเสียงเด็กน้อยเนาะอาถรรพ์เสียงเด็กน้อย ก็ได้ผ่านไปด้วยดีนะครับ วันนี้ก็มาฟังอาถรรพ์สามศพนะครับอาถรรพ์สามศพ ของดอนสองนางนะครับ เพราะผู้รับเหมานะครับได้ได้ทำการเกรดพื้นที่นะครับได้เกรดพื้นที่เพื่อ ปรับพื้นผิวนะครับเทถนนเนาะ พอได้เกตมานะครับ ปรับพื้นที่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็บ่มีติดปัญหาหยังดอกครับ ก็บ่ติดปัญหานะครับ พอแต่เข้าบริเวณอาณาเขตของดอนสองนางนะครับ ทางชาวบ้านก็ได้มาให้คำแนะนำนะครับ ให้คำแนะนำกับทางผู้รับเหมากับทางคนงานนะครับ ว่าให้ไปขอขมาขอพื้นที่นะครับ บวงสรวงเพื่อให้เฮ็ดงานราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะว่าดอนสองนางนี่อาถรรพ์นะครับ หรือว่าง่ายๆคือเจ้าที่แรงนะครับ ทางผู้รับเหมาก็เลยบอกกับชาวบ้านว่า อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อ่า ผมทำมาเยอะที่แล้ว ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย บัดนี้ทางชาวบ้านก็เลยว่า อ่า หมู่ หมู่เจ้าอย่าไปลบหลู่ เพราะว่าสิ่งลี้ลับนี่มันมองบ่เห็นนะครับ แต่ว่าทางผู้รับเหมาก็บ่ฟังนะครับ ก็บ่ฟังก็เลยได้ทำการเกตพื้นที่นะครับ เกตพื้นที่ไปกินอาณาบริเวณของดอนสองนางประมาณจักสามเมตรนะครับ สามเมตรนะครับ เพราะว่าถนนนี่มัน มันมีผังมาแล้วนะครับ มีแผนมาแล้วเนาะ เขาเจ้าก็ได้สิตัดถนนผ่านดอนสองนางนะครับ ก็ได้กิน กินพื้นที่เข้าไปสามเมตรนะครับ พอตะเกตไปเรื่อยนะครับ เกตไปเรื่อย พบ พบค่ำเนาะครับ ประมาณช่วงสักสี่ห้าโมงแลงนะครับ เครื่องจักรก็ได้เกิดขัดข้องขึ้นนะครับ เครื่องจักรขัดข้องเนาะ อย่างเช่น อย่างเช่น อ่า รถดั้มครับ รถดั้มพัง รถแมคโครขุดบ่ได้นะครับ รถเกรดก็เกรดบ่ได้นะครับ เกิดการขัดข้องทุกๆอย่างนะครับ แล้วเกิด ได้เกิดลมครับ ลมพายุมาอย่างรุนแรงนะครับ พัดแบบลืมหูลืมตาบ่ได้นะครับ พอถ้าเกิดจั่งแบบนั้นขึ้นนะครับ ทางผู้รับเหมาก็มีความตื่นตระหนกตกใจนะครับ ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเครื่องจักรเราพังหมดเลย จะเป็นเพราะอาถรรพ์ของดอนสองนางหรือเปล่า ทางผู้รับเหมาว่านะครับ ก็ทางนายผู้รับเหมานะครับ ก็เลยเข้าไปปรึกษาทางชาวบ้านนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ว่าพ่อผู้ใหญ่เครื่องจักรผมพังหมดเลย เครื่องจักรผมใช้งานไม่ได้เลย มันขัดข้องหมดเลย ผู้ใหญ่บ้านมีพ่อผู้ใหญ่ พอจะช่วยอะไรได้ไหม บัดนี้ทาง ทางผู้ใหญ่เนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่า โอ้ย ข้อยก็ช่วยหมู่เจ้าบ่ได้ล่ะ เพราะว่า ผมก็บอกหมู่เจ้าแล้วว่าให้ไปทำพิธีบวงสรวง ทำพิธีขอพื้นที่นะครับ ขอพื้นที่หรือแบบไปอ้อนไปยอมเพิ่นนะครับ แต่ว่าทางผู้รับเหมานี่บ่ยอมทำตามแต่ทีแรกนะครับ ก็พอแต่ตกกลางคืนมานะครับ ตกกลางคืนมาเนาะ ทางชาวบ้านก็ตระหนกตกใจนะครับ เพราะว่าก็รู้ว่าอาถรรพ์ของดอนสองนางนี่เฮี้ยนส่ำใดนะครับ พอแต่ตกยามมื้อคืนมานะครับ ทางผู้รับเหมานี่ก็พากันนอนตามปกตินะครับ แต่เรื่องมันก็มีอยู่ว่า คนงานของ ของผู้รับเหมานะครับ ได้เกิดเสียชีวิตโดยบ่รู้สาเหตุนะครับ ทางผู้รับเหมาก็ เฮ้ย ไอ้ ไอ้แดงกับไอ้ดำมันตายได้ไงวะ เมื่อ เมื่อเย็นมันยังดีๆอยู่เลย ทางผู้รับเหมาตกใจครับ ตกใจแบบขวัญเสียนะครับ ขวัญเสียว่าลูกน้องเจ้าของนี่ตายจั่งใดเนาะ บัดนี้ก็ได้นำข่าวเข้ามาส่งทางชาวบ้านนะครับ ว่า อ่า พ่อผู้ใหญ่ ลูกน้องผมเสียชีวิตเมื่อคืนนี้สองคน ไม่รู้เสียชีวิตด้วยสาเหตุไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปทำอะไรมา ทำไมเสียชีวิตได้ อ่า ทางพ่อผู้ใหญ่ก็เลยว่า เห็นไหม ผมบอกผู้เจ้าแล้ว คือบ่ทำตามผมบอก แล้วพ่อผู้ใหญ่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปปรึกษาอีกคนนะครับ ว่าจะทำยังไง ผู้รับเหมาว่า ไปปรึกษานายฝรั่งนะครับ ทั้งชาวบ้านกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ กับทั้งหลวงปู่เนาะ ก็เลยได้แนะนำทางผู้รับเหมาไปว่าให้ ให้หมู่เจ้านี่ ไปซื้อของเซ่นไหว้มา มาสักการะบูชาเพิ่น ซั้นแหล้ว พอแต่ผู้รับเหมารู้เนาะว่าต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนั้น ทางผู้รับเหมาก็บ่นิ่งดูดายล่ะครับ ก็ฟ้าวไปซื้อ อย่างเช่นหัวหมูเอย อย่างเช่น พวงมาลงพวงมาลัย จั่งผ้าเจ็ดสีนะครับ เครื่องสักการะบูชา เครื่องเซ่นไหว้นะครับ พอช่วงทำพิธีนะครับ ช่วงทำพิธีก็บ่ทันได้เรียบร้อยนะครับ บ่ทันเรียบร้อย ทางลูกน้องก็ได้เกิดเสียชีวิตขึ้นอีกหนึ่งรายนะครับ คล้ายๆว่านั่งอยู่ดีดี หลับไปเลยนะครับ ตายไปเลยครับ ก็ตกอกตกใจอีกแหละครับ ทางผู้รับเหมาเนาะ พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ ลูกน้องผมเสียชีวิตอีกแล้ว หนึ่งคน เอา เอาแล้วทำ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อ่า ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ทางผู้รับเหมาตกใจนะครับ เพราะจะได้เครื่องเซ่นไหว้มาแล้วเนาะ ทางหมอธรรม ทาง อ่า เฒ่าจ้ำนะครับ ทางบ้านนอกเขาเอิ้นเฒ่าจ้ำเนาะ ก็ได้ทำพิธีนะครับ อ่อนในยอมนะครับ บัดนี้พอจะทำพิธีนะครับ ทำพิธี ทางเจ้าพ่อดอนสองนางก็เลยได้มาเข้ากับ ได้มาสิงร่างนะครับ สิงร่างเมียนางนะครับ เมียนางว่า กูจะเอาอีก กูจะไม่ยอมแค่นี้ มึงบุกรุกพื้นที่กู กูจะฆ่ามึงให้หมด อ่า ทางเจ้าพ่อว่านะครับ บัดนี้ทางไอ้พ่อใหญ่จ้ำก็เลยว่า โอ้ย ขะน้อย ขออ่อนขอยอมนะครับ ขอยอม ขออ่อนขอยอมเด้อเจ้าพ่อเอ้ย ก็ลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นนะครับ ก็อย่าถือถมถือสาท้อ ก็อย่าให้มีการเกิดการเป็นการตายขึ้นอีกเนาะ อยากได้หยังก็บอกลูกบ้านประธานเมืองนะครับ บอกทางผู้รับเหมาเพิ่นบอกทางชาวบ้านก็สิได้จัดได้เตรียมมาให้เนาะ ทางเจ้าพ่อก็เลยว่า กูบ่ยอม กูสิเอาหัวหมูเก้าหัว เอาผ้าเจ็ดสี เอาบายศรี เอาเหล้าไหไก่โต มาถวายกู บ่ซั้นกูสิเอาอีก ทางเจ้าพ่อว่านะครับ เจ้าพ่อดอนสองนางนะครับ บัดนี้ทางพอแต่ชาวบ้านรู้นะครับ แต่พ่อใหญ่จ้ำรู้เนาะ เพิ่นก็ได้จัดเตรียมนะครับ จัดเตรียมสิ่งที่สิมาบวงสรวงหรือสักการะบูชานะครับ มาอ่อนมายอมเพิ่นเนาะ พออ่อนพอยอมแล้วนะครับ พออ่อนพอยอมแล้ว ทางเจ้าพ่อก็ได้มาเข้าเมียนางคือเก่านะครับ ว่า กูพอใจแล้ว สูพากันเฮ็ดต่อได้เลย แต่อย่าล้ำเข้ามาอีก บ่ซั้นกูสิเอาอีก เอาต่อต่อไป เอาเรื่อยๆ อ่า ทาง ทางผู้รับเหมาก็แล้ว ผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้ว ผมจะทำตามทุกอย่างนะครับ ผม ผมต้องขอโทษด้วยครับ ผมต้องขอโทษด้วย ผม ผมไม่น่าพูดไม่ดีเลยครับ ทางผู้รับเหมาก็ได้ตอนได้ยอมนะครับ ก็พอแต่เรื่องราวนี้จบก็ได้ทำฌาปนกิจลูกน้องนะครับ ทั้งสามคนนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่น่าหดหู่นะครับ เพราะว่าอาถรรพ์ทุกอย่างทุกสิ่งนี่เรามองบ่เห็นนะครับ ก็ได้เป็นคติสอนใจนะครับว่าสิ่งที่เราสิไปเฮ็ดหรือไปทำภารกิจหม้องใดหม้องแปลกๆใหม่ๆนะครับก็อย่าไปปากไวเว้าไวนะครับอย่าไปลบหลู่นะครับ เพราะว่าสิ่งลี้ลับนี่มันบ่เข้าไผออกไผนะครับ เพราะว่าถ้าเราเว้าดีเฮ็ดดีทำตามฮีตทำคองนะครับ เขาเห็นช้างขี้กี้ขี้ตามช้างนะครับ เข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตามประมาณนี้นะครับก็เพิ่นพาเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดเนาะ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเอาคืนบ่ได้นะครับ ดีนะครับที่เจ้าพ่อเพิ่นยังเอาแค่สามศพนะครับ เอาแค่สามรายนะครับ ถ้ายิ่งดื้อรั้นต่อไปนะครับก็สิอาจจะโศกนาฏกรรมตายตายยกขบวนนะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานนะครับ ตำนานของดอนสองนางนะครับก็เรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ่าวสารคามขอขอบคุณเด้อขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาชมมารับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้รับคลิปใหม่ๆของทางบ่าวสารคามนะครับ